สวัสดีครับผม วันนี้มาครับพี่พานของผม
สวัสดีครับ
มาตีผึ้งอีกครับผม นี่ครับผึ้ง ใหญ่ครับผม เดี๋ยวมองไม่เห็นเลย นี่ครับ ให้พี่พานมาจัดการ ฝนตกครับผม ไม่กล้า
ดีที่ต้นมันเอ็นหน่อยนึงขึ้นง่ายหน่อย
พี่แล้วผมก็ตั้งกล้องไว้นี่เลยนะ
stop ได้ stop ไว้ก่อนก็ได้ stop ก่อนก็ เชือกที่พันกัน
พี่พานกำลังขึ้นแล้วครับผม
เดี๋ยวเชือกพัน
พันเงี้ย
เดี๋ยวโยมัดให้พี่ใหม่ได้ป่ะ
ได้ครับ ไม่หมดแล้ว พี่ขึ้นแล้วครับผม
ขึ้นเชือกเลยเนาะ
มีมดแดงด้วยพี่
มดแดงเยอะ ได้ยัง
ได้แล้ว มัดเลยนะ พี่ มัด
มัดยัง
เดี๋ยว ไปเลย มัวไปที่เชือกให้พี่เขาครับ ขึ้นจะถึงรังแล้วครับผม ครับผมติดครบแล้วครับ
เดี๋ยวโยจะทำอะไรต้องจุดครบไว้ก่อน
ครับ ผมมานั่งอยู่ตรงนี้เลยนะพี่
เออ มันแตกเลยนะผึ้งแบบนี้
มองไม่เห็นผึ้งเลยครับผม <laughs> ป่าบังหมด
โยนนั่นนะตรงนู้นตรงนู้นลงไปล่างนู่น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 
อะไรนะ
ที่ตรงกลางนู่นเลย
ขอบสระเลยใช่ไหม
เออ
ไปครับเดี๋ยวตั้งที่ใหม่ก่อน อ่ะพี่ตีแล้วครับผม
ใจเย็น
ใกล้ถึงรังแล้วครับ โบกแล้วครับผม ต้องขอจุดครบก่อนครับตัวมาหาแล้วครับผม ตัวมาหาเต็มเลยครับผม ครบก็ไม่อยากจะติดครับชื้น
ซึ่งฝนมันดุครับ แต่เป็นกลัวฟันเหมือนกัน
โอ้โหมานั่งตรงมดแดงพอดีเลย มดแดงลอยอีก
น้ำหน่อยเนี่ย
น้ำไม่มีเลยไง โอ้โห
คนมาตัก
เสียแสดงว่าตอนทิ้งไว้ เสียท่าเลย
เด็กนะ
ครบก็ไม่อยากจะติด
เยอะมาก
มดแดงก็กัด
ไม่
ครับ เดี๋ยวผมขอไปรับถังก่อนครับผม เอาพอดีพี่ไม่ให้ไปรับครับบอกต่อยครับผม ต่อยเต็มตัวเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปรับเลยครับผม ผึ้งก็มากวนผมด้วยครับ เดี๋ยวคอยดูตอนเอาลงมาครับผม มาล่อผมแล้วครับ
แล้วก็ดึง
รอนอนเนียเลยครับผม
บี้ด้วย
เต็มเลยครับ
แกม
ดุครับผม ถึงก็หมอบ
บันทึกอยู่ไหมเนี่ย
บันทึก
พี่พานแย่ครับ
พี่พานแย่เลยนอนเนียเลยครับผม
เนี่ยฮะเวลาผึ้งต่อยนะผมจะดึงไอ้โม่งมาไว้ตลอดแต่ ถ้าคนกันร้อนได้เนี่ยก็หลุดติดแต่ผมมันจะมุดเข้าไปต่อยตามคอครับผม
สต็อปก่อน เอาลงมาแล้วครับผมนี่ครับผม โอ้ตัวอ่อนครับผมน้ำ
เขาใส่ตะไคร้ ถอดไปวง ผึ้งในลักษณะนี้เกาะมา25 วัน ครับ เกือบเดือน
เอาตัวมาก็ไม่บอก ไม่ต้องดูกันแล้วน้ำเริ่ม
หนูเดี๋ยวผมใส่ นั่นจริงกว่าผึ้งต่อย
อะไรนะ ขา
เมื่อกี้บินใส่หน้าเลย ร้ายนี่
จะแหวกดูน้ำหน่อยโอ้โหตัวหึ่มเลย
ขอบคุณครับผมอ่วมหน่อยนึงแต่ก็ทนได้ครับผมธรรมชาติของผึ้งหน้าฝน
โดนเยอะ
ต่อยแบบนี้ครับ พี่โยงเยอะกว่าผมข้างล่างแต่ กลม
ถึงก็หลบอ่ะ ไปคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝาก subscribe ด้วยครับ ไปครับ สวัสดีครับผม
ไม่ต้องไปใกล้เพราะอะไรเนี่ยเป่าพุดเดียว
เนี่ยหัวน้ำ
เราจบคลิปแล้วทำไม
สีแดงอยู่